โอเคก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire กันนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นในโหมด สี่ วี สี่ โหมด rank นะครับผม เอาตัวไหนเอาอะไรไปดีบ้างนะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวปั๊มยาไว้ก็อันเนี้ยเลย แม็กซิมแค่นี้แล้วก็ลง มาดูกันว่าผมจะสามารถพิชิตพิชิตชนะโหมดนี้ได้เปล่าครับเพราะว่าตั้งแต่ผมไต่ขึ้นแพท ไอ วี มาผมแทบไม่เคยชนะเลยครับผม เอาครับเกมก็กำลังจะเริ่มแล้วครับผม โอเคได้ด่านทะเลทรายแล้วครับวันนี้
The true clash is upcoming.
เขาเรียกเอ็มห้าร้อยบ้าง
Me and Horizon.
ก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะหัวแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม ดูกันว่า จะชนะกันไหมครับผม เอาละครับก็แล้วก็ทำการวิ่งไปหาคนนะครับผม ไม่ใช่เราไปวิ่งไปตายนะครับผมวิ่งไปสู้กับคนนะครับผม เราวิ่งไปสู้กับคนนะโอ้ย ไปแล้ว ลงหนึ่ง
First blood.
ตายหนึ่ง ซ้ำเลย นึกว่าเราจะชนะไหม เหลือสองตัวสุดท้ายครับผม สองตัวสุดท้ายแล้วก็ เจอบอทหรือว่าไงก็ไม่รู้ครับผมน่าจะคนนะโอเคเจอคน ฮะข้างบนเหรอ สวัสดีครับ เฮ้ย ล่วงดิ
Double kill.
เออครับผมเร็ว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 ไป
ขอบคุณนะ
ไปเร็วไปเร็วลงมาดิ ลงมาสิ ลงมายังก็ต้องลงมาดิลงมาดิ ลงมาเลยรอต้อนรับอยู่รอต้อนรับอยู่ เราหัวล้านอยู่เนี่ยมาเลยลงมาเลยครับมาเลยลงมาดิลงมา รอหัวล้านอยู่รอหัวล้านอยู่มาดิ สวย
Double kill.
โอเคอยู่ข้างล่างนี่หว่าโอ้ยติดอีกติด
เยี่ยมเลย
อ่าครับตอนนี้เราก็เล่นเอิ่ม เอ็ม ไฟ เป็นทีมโปรด อ่ะแล้วครับเราก็จะไปยิงคนกันนะผม โอ้เพื่อนเขามีทายทยะแต่เราไม่ได้พุ่งกันหมดแต่กระโดดล่อคนไว้ เกิดมาปุ๊บเพื่อนกูก็โดนเลย นะครับเรื่องนะครับ
และทำลายเลย
นะครับวิ่งหนีจุ๊กจุ๊กจุ๊ก
First blood.
จุ๊ก จุ๊กเกือบไฟโอ๊ยโอ๊ย โอเคก็ปั๊มยาไป
Double kill.
สวยครับ โดนมายิงหัวแตกนะผม เกือบล่วง เดียเดียมีมีเอิ่มอันโตนิโอมั้งครับ ก็ ก็แบบครับ แต่
ของอยู่นี่
ยังรอดมาได้ครับผม ดูกันดูกันว่าเขาจะตึงหรือยังครับผม ขอสักนัดหน่อยได้ปะ อยากหัวลั่นว่ะอยากหัวลั่น ขอร้องอย่างหัวลั่นว่ะเร็วๆมันจบเกมละ มา มา โอ้โอ้ มาถึงก็มาเลยนะ มาถึงก็ยิงเลยนะ โอ้ โอ้แปะหัวไม่ตาย คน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 
ขอบคุณนะ
โอ้ไม่รอดไม่รอด ไม่น่าพูดไปอย่างนั้นเลยพูดว่าไม่อยากหัวแตกว่ะ
พบศัตรูแล้ว
ตัวสุดท้ายแล้วเพื่อนเพื่อนเร็วๆสู้ๆชุบกันอยู่
ช่วยด้วย
ไม่น่ารอด เดี๋ยว
First blood. Double kill.
เฝ้ารอความหวังจากเพื่อน ความหวังของหมู่บ้าน ไม่ ไม่นะ เป็นไงเดี๋ยว เรียบร้อยเพื่อนตายทำไมตายอย่างนี้ ขวัญเก้า เล่นซองหน่อยแล้วกัน ซองควงโอเค ซ้อมหน่อยแล้วกัน ซ้อมหน่อย อ่าครับเราก็จะไปยิงคนกันนะครับผม โอเคครับมีคนเปิดปืนมาอย่างนี้ครับก็สวยดีครับ ใช้ใช้ตัวมาดีมาที่ ไม่ออกไปง่ายๆหรอก นั่งรออ้อมตัวนี้
First blood.
ดูกันว่าจะมีคนไหมโอเคเพื่อนเก็บสวยหมดเลย
Double kill.
สวยไม่มีคนก็ยึดได้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
สวยครับผม เพื่อนเก็บหมดแต่เราไม่ได้เก็บเอากอซ่ามาดิ
เยี่ยมเลย
แม่ล่อยิงเกือบตายแม่งยิงคนไม่โดนทุกนัดเลยเฮียว่าวทุกนัดไอ้วอดิเสริมหน่อยเสริมหน่อยเฮ้ยใครยิงกูวะเฮ้ยมึงยังมีเรื่องเหรอก็สร้างสกินอะไรมาเนี่ยเอฟเฟกต์เอาละครับเราตอนนี้เราก็จะทำการขึ้นไปบนข้างบนนะครับผมเอาละกูอยากตายมาดิมาดิอย่าโดนยิงมาดิมาดิลงมาดิมา รออยู่เนี่ยเจอละสับมันโอ้ไม่โดนโอ้ตั้งไอ้บอได้โอ๊ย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 โอ้ยออนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสวยไปละ
First blood.
เอาไปน้ำศพลงมาดิโอเคเพื่อนก็เก็บหมดไปไม่ได้ฆ่าสักคิวเลยแย่กูโดนเลยไม่กูตายอย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่ไม่ได้ เอ็ม วี พี เลยสามคิวเอง damage แค่พันห้าโอ้น่าท้อว่ะก็เป็นไงครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ